สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาดู พระเบญจภาคี นะครับที่ถูกที่สุด ในเมืองไทยนะครับเป็นพระแท้แน่นอนครับ ส่งประกวดโดยจังหวัดปราจีนบุรีวัดหนองศรีวิชัย พระในรุ่นรุ่นนี้นะครับ หรือเป็นแบบแบบนี้นะครับก็จะมีหลายจังหวัดนะครับที่จัดทำ นะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีหรือจังหวัดอื่นๆก็มี นะครับเราไม่มีหรอกครับองค์แพงๆนะครับแต่ขึ้นชื่อว่า ชุดเบญจภาคีมินิ นะครับถือว่าเป็น size mini กันเลยก็มีทั้งหมด ห้าองค์นะครับห้าองค์ อ่านะครับจากปราจีนนะครับจากปราจีนบุรีวัด หนองศรีวิชัย อ่าเรามาทำความรู้จักองค์แรกกันเลยนะครับองค์แรกก็จะเป็นพระผงสุพรรณครับ องค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จนางพญาครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระรอดครับองค์นี้ก็จะเป็นพระซุ้มกอ นะครับนี่ความสวยสดงดงามก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อผง คมชัดนะครับเรามาดูองค์แรก พระผงสุพรรณ ไม่ค่อยได้แกะนะครับก็เลย หยาบนิดนึง นะครับถือว่าเป็นพระชุดเบญจมาเบญจภาคีมินินะครับ เบญจภาคีมินิเพราะฉะนั้นขออนุญาตแกะยกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ size mini นะครับ size mini แกะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นพระผงละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับสมาชิกนี่ครับ องค์แรก ก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่ นี่ครับ ไม่ต้องส่องกล้องนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับนี่ครับ องค์แรก ยันก็เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับองค์แรก องค์ที่สองครับ ก็จะเป็นพระซุ้มกอ เออพระรอดนะครับองค์นี้เป็นพระรอด ขออภัยนะครับเป็นพระรอดก็จะมีศิลปะก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับยันแต่ละองค์ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับใช่ไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ นี่พระผงสุพรรณนะครับเห็นไหมครับยันก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ละองค์แต่ละองค์ นี่ครับคือความสวยสดงดงาม นะครับเราไม่มีของแท้ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มีแบบนี้เก็บไว้ ก็ได้ชื่อว่าเบญจภาคีเหมือนกัน นะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอแต่ก็ size mini ด้วยนะครับ size mini นี่ นี่เห็นไหมครับ ต่อไปครับ สมเด็จนางพญาครับผม สมเด็จนางพญา องค์นี้จมูก นะครับดูจมูกนะครับจะเป็นรอยแตกหักหรือว่า จะเป็นของแม่พิมพ์มาตั้งแต่ต้น อ่าเป็นของแม่พิมพ์นะครับเป็นของแม่พิมพ์แบบนี้มาตั้งแต่ต้นไม่มีรอยแตกหักเนาะ นะครับหรือว่าปั๊มไม่ติดนี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับยันแต่ละเหรียญอ่ายันแต่ละองค์ไม่เหมือนกันสักยันหนึ่ง นะครับองค์สุดท้ายครับผม สมเด็จครับ เดี๋ยวเราค่อยใส่กลับ ยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้หลายองค์ครับหลายองค์นี่ครับ พระสมเด็จถ้าเล็กๆแบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์คะแนนใช่ไหมครับ แต่ผมขอเรียกว่าจิ๋วนะครับจิ๋วมากๆเลยนะครับจิ๋วมากๆเลยถ้าเทียบกับ กล้องพระใหญ่กว่านะครับนี่ครับ นี่นะครับ กล้องส่องพระใหญ่กว่านะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่จิ๋วนะครับจิ๋ว นี่ครับเห็นไหมครับ เป็น พระที่งดงามนะครับชุดนี้ถือว่างดงามเลยนะครับนี่ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ ได้รับชมกันอีกครั้งนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ความสวยสดงดงาม นะครับ เราเป็นนักสะสม นะครับก็ มีเป็นชุดแบบนี้ถือว่า เราหาของแท้เออหาของแท้วะเราหา องค์แพงๆไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้องค์แบบนี้นะครับชุดแบบนี้ในการสะสมเป็นคอลเลกชันของเราไป สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใด นะครับที่เริ่มสะสมพระ นะครับเหมือนผมเนี่ยผมก็จะสะสมพระที่หนึ่งเลยที่เขาไม่ค่อยดังนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะได้ในราคาที่ถูกกว่าคนอื่นนะครับ <laughs> ตามนั้นเลยนะครับ นี่ครับผม อย่าไปฟังผมพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะครับขอให้ดูในในการรีวิวเนาะนี่ครับ ชุดนี้สวยๆเลยครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ